ทางใช้ได้เลยฮะ เป็นไง
หอบแล้ว
<laughs> และนี่นะครับ อุทยานธรรมเขานาในหลวง จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นี่ครับกำลังจะไปอุทยาน
ทำ
ธรรมเขานาในหลวง ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:30นะครับ ไปฮะทาง
เรามีไกด์ตัวจิ๋ว
มีผู้นำทางนะครับ มีไกด์พี่เก๋กับน้องออโต้ ถ่ายคงไม่เห็นอะไรฮะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอข้างบนเลยดีกว่าครับนี่เรากำลังเดินขึ้นยอดที่5 เขาบอกว่ายอดที่5เนี่ยสูงที่สุดแล้วก็จะเห็นครบทุกยอดครับ
เขาว่าสวย
ทางใช้ได้แล้ว เป็นไง
หอบแล้ว
<laughs> นี่คือเป็นการออกกำลังกายตอนเช้า
ระวังสะดุด
ที่ดี
นอกก่อนพี่ขึ้น ติดกัน3 วันรวดอ่ะ แข็งแรงจ้ะ
<laughs>
ตัวเล็กเดินพิ้วเลยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่ไกลหรอก แต่ว่า
แต่ฉัน
แต่ชัน <laughs> นี่ก็จะมีป้ายบอกทางนี้นะครับ เจดีลอยฟ้ายอดที่5มาทางนี้
อันนี้ใช้แรงคน ล้วนๆเลยนะคะ
ของที่ขนขึ้นมาเนี่ยครับ
ค่ะ สุดยอด
โอ้ลมเย็นมาก
โอ้ลมดีมาก
นี่ใครจะมาที่นี่โปรดฟิตร่างกายมาในระดับหนึ่งเลยนะฮะ บริหารข้อเข่ากันมาให้ดีๆเลยนะครับผม
อ๋อ
อ๋อนี่
น้ำด้วย
ข้างบนมีน้ำดื่มนะฮะดื่มได้เลย
แล้วก็บริจาค
แล้วก็
ใช่ค่ะ
แล้วแต่จิตศรัทธาครับ ถึงแล้วนะครับ ยอดที่5นี่ โอ้ข้างบนลมเย็นมากอ่ะแบบขึ้นมาหายเหนื่อยเลย
ลมแรงอยู่นะ
ลมเย็นจริง เดี๋ยวเรารอแสงมาเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง น่าจะสวย น่าจะเห็นหมอกบ้างเพราะเมื่อคืนฝนตกมาหน่อยหนึ่ง ใครมาต้องบริหารข้อเข่านะครับ ไหลเหนื่อยเลยอ่ะ คือไม่ใช่หนึ่งเหนื่อยอ่ะ <laughs> ยอดที่5เนี่ยเขาบอกว่าเป็นยอดที่สูงที่สุดแล้วก็ จะเห็นครบทั้ง5ยอดเลย เดี๋ยวเราเก็บภาพไปฝากกันนะฮะ และนี่นะครับ อุทยานธรรมเขานาในหลวง จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ก็เดินขึ้นมาก็ ไหลเหนื่อยอะฮะ นี่ที่เรานั่งอยู่คือยอดที่5ยอดที่5เนี่ยนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นหมดเลย เห็น4ยอดที่เหลือ1 2 3 4อยู่ข้างล่างนู้นแล้วก็จะเป็นวิว
สวยมาก
คนนิยมขึ้นมาถ่ายรูปยอดที่5เนี่ยนะครับ เพราะว่าสูงสุดแล้วก็ เห็นวิวสวยสุดครับ แล้วนี่เขากำลังสร้างยอดที่6ตรงนู้น เห็นไหมเอ่ย ต้องซูมไป ซูมไหม นะที่เป็น เพิงๆเหมือนบ้านคนนะ
วิวเป็นไง
โอ้
บรรยากาศ
ขึ้นมาแล้วคุ้มอ่ะ คือถ้าใครชอบแบบ ชิลๆก็ มานั่งข้างบนชิลๆนะ แต่เดินขึ้นมาไม่ค่อยชิลเท่าไหร่
<laughs> แต่หายเหนื่อยนะ
ก็หายเหนื่อยครับ ลมเย็นสบาย เย็นจริง นี่ 7:30 ยังเย็นสบายอยู่เลย ใครชอบ สายธรรมชาติก็มาได้นะครับ สุราษฎร์ธานี ใครมาสุราษฎร์ธานีก็แวะมาได้นะครับ ที่ นี่สวยมากครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนขึ้นมา ก็ เดี๋ยวเราต้องเดินลงแล้ว ยังไม่อยากลงเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินลงข้างล่างกัน ไป นี่นะครับทางลง ขาลง
ขาลงจะเร็วมาก
นี่ เป็นช่วงขาลงนะฮะ สะพานนะครับ โอ้แล้วดูนี่
โอ้โหอย่างสูง
แล้วดูนี่ นี่
เสียวข่าวไว้แล้ว
โอ้โห นี่ต้นไม้ที่สูงมาก
ยอดที่สี่แล้ว
นี่คือยอดที่ 4
ห้าอยู่ใกล้กันทางเดินเดียวกัน
เมื่อเช้าเราผ่านทางนี้ใช่ไหม
ผ่าน
จำไม่ได้เนี่ย
มันมืดไง
<laughs>
<laughs> อะไร
นี่ยอดที่4นี่ยอดที่4แล้วยอดที่5เราอยู่ไหน
ข้างหลังเราเมื่อกี้
นู่นยอดที่5
อืม
ยอดที่4
ระวังลื่นเด้อ เดินทางลำบาก
ทางเริ่มมีความ แรลลี่นิดนึงนะฮะ เฮ้ยนี่มันดึงๆดีนะ แล้วตรงนี้นะครับก็คือซุ้มทางเข้าด้านล่างนะฮะคนนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับเพราะสวย คลาสสิกมากครับ เราไปถ่ายรูปกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นในสุราษฎร์ธานีต่อนะครับว่าเดี๋ยวไปที่ไหนก็ติดตามกันอีกทีนึงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ